บ้านนาแซงและก็วัดโนนเผดในขณะนี้ก็กำลัง เตรียม อุปกรณ์ที่จะ ตั้งวัดของตำบลนาแซงครับก็ขอฝากไว้กับท่านพ่อพี่น้องก็คงจะ ได้รับอานิสงส์จากทางสำนักพุทธ ของจังหวัดร้อยเอ็ดครับที่ก็ขอนำเรียนกับท่านพ่อพี่น้องครับสำหรับ ทางตำบลนาแซงครับก็ขอนำเรียนกับท่านพ่อพี่น้องเฮากับได้รับทราบ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็จะขอแจ้ง ให้กับท่านพ่อพี่น้อง ปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้าครับก็เป็น ครบรอบของกำนันจะครบหกสิบปีครับในวันที่สามสิบเอ็ดมีนา ครับนี่ก็สำหรับในการ กำนันคนใหม่ก็คงจะ เริ่มจะมีขึ้นนะครับที่ผมก็ขอฝากครับสำหรับผมก็คงจะ มีเรื่องที่จะนำเรียนกับท่านพี่น้อง
อันนี้จับสลากนะคะ
ไว้เพียงแค่นี้ครับขอกราบสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านกำนันไพบูลย์บุตรภักดีค่ะถือ ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเรานะคะและก็อีกเดือนหน้าท่านก็จะหมด ก็จะมีกำนันอีกท่านใหม่ เอาละค่ะพี่น้องคะ ในส่วนของผู้นำ นะคะอีกท่านหนึ่งค่ะคือผู้นำท้องถิ่นค่ะท่านเป็นนายกเทศบาลบ้านนาแซงเรานะคะ
ได้ยัง
จะ ใครขอเรียนเชิญท่านนายกได้พบปะกับพี่น้องสายบุญพร้อมโอกาสเดียวกันได้กล่าวเปิดงานอันเป็นมงคลนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายกสราวิทย์คูณเพิ่มค่ะ
นะครับ ตลอดจนพี่น้องชาวบ้านนาแซงนะครับ ทุกผู้ทุกคนและตำบลขางเคียงบ้านขางเคียงด้วยความเคารพครับ ถือโอกาสนี้กราบสวัสดีครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีอย่างยิ่งนะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่งคืออากาศดีฝน ลิ่นจักหน่อยนะครับกับบ่ฮ้อนนะครับมือ ครับถือว่ามื้อนี้พี่น้องมามากหนาหลายตาครับ อุ่นหนาฝาคังนะครับ ด้วยบุญบารมี ของท่านพระอาจารย์ธงชัยนะครับ ในโอกาส วันเกิดเนาะครบรอบ สิบสาม ปี วัดโนนเผดนะครับ ที่จริงแล้ววัดโนนเผดได้เป็นวัดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ อีกบ่ดนสักครู่นะครับ เป็นแน่นอน เพราะว่าเอกสารต่างๆครบหมดแล้ว นะครับ พี่น้องครับ มามื้อนี้ พี่น้องมีแต่ได้กำไรครับ อันดับแรกก็ได้ร่วมทำบุญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมื้อนี้ นะครับเป็นมือ สำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับขึ้นสิบห้าค่ำวันเพ็ญเดือนสามเป็นวันมาฆบูชานะครับพี่น้องได้มาร่วม ทำบุญนะครับ กำไรที่สองครับเมื่อนี้พี่น้องมาในอิ่มท้องครับเมื่อนี้ลงท่านมากมายนะครับมาร่วมทำบุญนะครับมีลงท่านในเฮาได้ รับประทานแต่ขอฝากด้วยพี่น้องเด้อ นะครับช่วงนี้จะในช่วงโควิดก็ระมัดระวังนะครับดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ครับอันที่สามนะครับเมื่อนี้พี่น้องจะได้มีของติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับทุกหน้าทุกคนนะครับขอให้ทุกคนได้โชคดีเด้อพี่น้องเด้อเมื่อนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อนี้พี่น้องมาได้กำไรถึงสามอย่างนะครับขอให้พี่น้องได้โชคดีนะครับ ในโอกาสนี้คงจะบ่หลายนะครับ ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้นะครับก็ถือ ให้พี่น้องเฮานะครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขประสบสุขปรารถนาสิ่งใดนะครับขอให้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างให้มีสุขภาพแข็งแรงก็ถือโอกาสนี้เปิด งานนะครับครบรอบสิบสามปีวัดโนนเผดในโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านนายก ตำบลนาแซงนะคะ ท่านสราวิทย์พูดเพิ่มค่ะ
ครับสำหรับบัตรนะครับปิดการจำหน่ายนะครับ ทุกท่านครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่งานในวันนี้ณโอกาสนี้กระผมขอกราบนิมนต์หลวงปู่บุญทันอัฏฐกาโม ประธานสงฆ์นะครับองค์อุปถัมภ์ของวัดโนนเพจทุกครั้งนะครับกล่าวสัมโมทนียกถานะครับให้ญาติพี่น้องญาติโยมได้ รับพร กันนะครับกราบนิมนต์หลวงปู่ครับ
อ่าด้วยความนับถือ คณะสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวล